นั่งแค่นั่งกลางมันจะพอไหมอะเราจะมีใครนั่งริมไหมอะพี่คะขอนั่งกันเป็นวงได้ไหมคะนี่ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะคุณพี่แต่เพื่อนก็ไม่ดีบางเพื่อนก็แบบเราเอามือมาปิดตาใช่ปะดูดิมันจะมีเพื่อนประเภทนี้ดูดิเอามือลงดูไปทำอะไรเชียงใหม่เบอร์ไปออกเพลงใหม่ค่ะ Cat Idol Collab กับ บี เอ็น เค เย้ เซอร์ไพรส์
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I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 
คุณพี่จะไปดูร่างทรงไหมคะไปค่ะ จะไปแน่นอนคือตอนนี้เตรียมตัวเนี่ยเตรียมเลยกำเงินเตรียมซื้อบัตรเอ้ยเขาเรียกอะไรบัตรเออตั๋ว <laughs> ซื้อบัตรกำเงินแหละนี่คิดชุดเวลาที่จะไปดูคิดชุดไว้แล้วนะคิดอ c เซสซอรี่ไว้แล้วนะเออ นะสร้อยพระนี่ต้องมานะ ใส่สิญนะต้องมีนะ <laughs> ต้องนั่งตรงกลางแน่ๆเลยแต่ว่าเหมือนมีแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะคือที่เราไปแบบด้วยตัวอย่างมันน่ากลัวมากทุกคนเราก็เลยคิดว่าแบบเรา นั่งแค่นั่งกลางมันจะพอไหมอะเราจะมีใครนั่งริมไหมอะคือเราต้องนั่งกันเป็นวงได้ไหมแบบขออนุญาตพี่ <laughs> พี่เจ้าหน้าที่โรงหนังได้ไหมพี่คะขอนั่งกันเป็นวงได้ไหมคะ นี่ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะคุณพี่ <laughs> ขอตั้งวงได้ไหมอืมขอนั่งเป็นกลุ่มได้ไหม <laughs> ขอตรงๆขอตรงนี้ขอจากใจผมดูจบแล้วเฮ้ยไปดูที่ไหนมาอยู่เกาหลีหรือว่าที่ไหนไม่ใช่เว็บเถื่อนใช่ไหมไม่ดีนะอย่าลืมสนับสนุนผู้สร้างเขาเรียกว่าอะไรคนทำหนังด้วยนะทุกคนเราจะได้มีแบบจะได้มีหนังดีๆมาดูกันเยอะๆเนาะแต่ว่าล่าสุดเหมือนเห็นเขาบอกว่าเขาจะให้นั่งเป็นคู่แล้วก็เว้นอะเหมือนเห็นผังโรงหนังแวบๆไม่แน่ใจว่าถึงวันที่ภาพยนตร์เข้าแล้วมันยังจะเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าที่แบบนั่งสองแล้วก็เว้นแล้วก็นั่งสองแล้วก็เว้นอะไรเงี้ย เอออย่างนั้น อย่างนั้นนี่ต้องคิดดูอีกทีนะก็คือถ้าเกิดให้นั่งแบบนั้นนะสมมติฝั่งขวาคือเพื่อนฝั่งซ้ายนี่คือต้องต้องมีพระงานพระประธานต้องมานะ <laughs> งานอัญเชิญพระประธานจากที่ห้องต้องมาแล้วนะเฮ้ยห้องหนูมีพระนะทุกคนเป็นพระแบบ อืมรอ Netflix ลงหนังใหญ่เกินไปเออก็เป็นก็เป็นถ้าเขาลง Netflix เออก็เป็นเป็นเป็นทางเลือกที่ดีนะในการที่จะดู <laughs> อุ้ยแต่ว่าเออเราก็ต้องดูจอเล็กๆเนาะเออจริงจริงหนูก็เป็นเวลาแบบรู้สึกว่าเวลาไปดูโรงหนังอะเหมือนเวลาอะไรมันโผล่มาคือมันโผล่มาแบบ โบ้มเต็มหน้าทุกคนแต่ถ้าเราดูแบบดูในแบบอย่างดูในเน็ตใน Netflix เนี้ยก็จะเป็นแบบจอเล็กๆใช่ไหม เออมือไม้เราก็เออบังได้อะไรได้ <laughs> เสียงมันดังอ่ะใช่เออจริงแต่ว่ามันก็ได้อรรถรสนะ <laughs> มันก็ได้อรรถรสนะ ทีวีที่บ้านอะไม่เล็กนะทีวีที่บ้าน ไม่แต่ถ้าเกิดว่าก็ไปดูโรงหนังไหมอย่างนั้นอะถ้าเกิดว่าจะเอาให้แบบไม่น่ากลัวจะต้องดูจอโทรศัพท์ด้วย ไม่ใช่จอ iPad ด้วย จอโทรศัพท์ <laughs> safe สุด ดูให้ไม่น่ากลัวคือดูกับเพื่อน ต้องเยอะประมาณนึงเลยต้องเยอะประมาณนึงเลยนะ ถ้าเกิดไปดูร่างทรง แต่เพื่อนก็ไม่ดี บางเพื่อนก็แบบ เราเอามือมาปิดตาใช่ปะดูดิมันจะมีเพื่อนประเภทนี้ดูดิเอามือลงดู <laughs> จะมีเพื่อนประเภทนี้ <laughs> ก็ดูอยู่ดูผ่านรูนี่ไงเออไม่เข้าใจเลย คือหนูเวลาดูหนังผีหนูจะชอบดูแบบเนี้ย คือรู้สึกมันรู้สึก safe อะทุกคน เรารู้สึกว่าเราเห็นไม่เต็มตา เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันบูมบ้ามอะไรเข้ามาเรายังแบบเอ้ยเรายังใจเรายังตั้งรับทันนะนึกออกไหม <laughs> แต่เพื่อนประเภทนี้แบบ กลัวไม่คุ้ม กลัวเข้ามาแล้วเราไม่คุ้ม ไม่ไม่เป็นไร สะดวกใจแบบนี้ สะดวกใจจะดูแค่ยี่สิบบาท <laughs> เป้ใช่ไหมไม่เป้ไม่ดูหนังผี ไม่ใช่เป้แน่นอนเพราะเป้ไม่เข้าไปตั้งแต่หน้าโรงแล้ว <laughs> คือเป้ไม่เหยียบโรงเข้าไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พี่เดวพี่เดวแน่ๆพี่เดวคือใครคะนี่พี่เดวพี่เดวพี่เอ๊ะพี่เดวเอ๊ะใครนะ <laughs> หมายถึงพี่แก้วใช่ไหมอ่ะเฉลยให้คนที่ชอบ ที่ชอบเอามือดิฉันลงก็คือใครรู้ไหมโมบาย พี่เอาลง พี่ดูดิพี่ โมบาย <laughs> อ่ะแล้วสมมติว่าแบบสมมติเราไปดูกันอ่ะแต่พี่แก้วไม่พี่แก้วก็เออพี่แก้วก็ <laughs> เจพูดไทยชัดมากเลยค่ะพอดีว่าฝึกมาหลายปีแล้วนะคะ skill ภาษาไทยก็เลยแบบเพิ่มมากขึ้นนะคะ <laughs> เอ้ยนิชา อะไรอ่ะกึดเติงหาเนอะเจ้ากึดเติงขนาดเจ้า ไปเชียงใหม่ล่าสุดไม่เจอกันเลย ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ไม่มีใครอยู่หอเลยเจ้าค่ะ <laughs> อ้าวไปเชียงใหม่มาแล้วอ้าวไม่รู้หรอกค่ะนั่นแหละโป๊ะหนึ่งว่าไปหอ โอ้ยลงรูป ดิฉันลงรูปขนาดนั้นคุณพี่ <laughs> ลงรูปกับแมวขนาดนั้น อืม เอาอะไรมาไม่ไป ตัดต่อบอตัดต่อหรือ <laughs> ก็คือตัดต่อโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ค่ะ ตัดต่อรูปกับแมวค่ะ โป๊ะหนึ่งโอ้ยเขารู้กันหมดแล้ว เออเขาเฉลนี่ไงเขาเฉลยแล้วค่ะ ใช่ ไปทำอะไรเชียงใหม่เบอร์ไปออกเพลงใหม่ค่ะ หัวใจใกล้กันเวอร์ชันพิเศษ หัวใจใกล้กันเวอร์ชันใหม่ เย้เซอร์ไพรส์ <laughs> member คนใหม่ อะไร member คนใหม่ <laughs> พอก่อน เฮ้ย ทุกคน ดีใจดิ เย้ ทุกคน เลิศนะ เตรียมตัวเลย พักตรงนี้แล้วมองขึ้น นี่ซ้อมมา ซ้อมมาเป็นไง ซ้อมมาเยอะไง เพราะว่าต้องอัด ต้องอัดใหม่ เป็นเวอร์ชันร้องกับ Cat Idol ภาวนาเมียวขอให้ เฮ้ย อันนี้ <laughs> ร้องเวอร์ชันอะไรอ่ะ ขอให้วิทย์ไป อันนี้เวอร์ชันภาษาอีสานเด้อ ภาวนาขอให้พ้นไป เมียว เพลงที่กำลังร้องเงานี่เป็นแบบเวอร์ชัน Cat Idol Collab กับ บี เอ็น เค ล่าสุดพี่เชอร์ลงรูปยัง เฮ้ยพี่เชอร์เห็นไหมพี่เชอร์ลงรูปกับแมว บอกแล้ว หัวใจใกล้กันเวอร์ชันใหม่ มีแมว collab ด้วย อันน่ะดีใจดิ อยากโอชิใคร น้องปินทรงปินเซตนะ คานามงคานาเมะนะ เอ้ย คานาเมะ <laughs> ฮีโร่ฮีโร่นะ หัวใจไกลกันบ้างก็ได้นะคะ เฮ้ย เราอยากหัวใจใกล้กับเธออะโอเคทุกคน ไงก็ฝากหัวใจใกล้กันเวอร์ชันใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ทุกคนก็แบบเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจรับด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมหูฟังด้วย แล้วก็ <laughs> เจอกันครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าเนาะ แล้วก็เอ๊ะไม่แน่ใจว่าตู้ปงตู้ปลาจะมาอีกทีวันไหนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามรอรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เจอกันในไลฟ์ใน เอ เอ็ม ฝากหัวใจใกล้กันเวอร์ชันใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมหาข้าวกินด้วย แล้วก็เอาแล้วแล้วก็เยอะอะไรขนาดนี้ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะ บ๊ายบาย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.